สวัสดีผู้ร่วมการสัมมนา,าทุกท่านนะคะขอบคุณมากเลยสําหรับการที่ท่านมาร่วมกันฟังในวันนี้นะคะเชื่อว่าหลายๆท่านมาเพื่อที่อยากจะมาฟังว่าหนังสือเนี่ยพูดเรื่องอะไรอยากจะฟังะนะคะพิธีกรทั้งสามท่านรวมถึงอาจารย์ประจักษ์ด้วยว่าคืออะไรแล้วก็เชื่อว่าหลายท่านก็ตั้งใจมาให้กําลังใจก็ขอบคุณมากๆนะคะ,ะก็คือนี่คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ แล้วสุว่ามันมันเซรียลพอสมควรเพราะว่าคิดไม่ถึงว่าในสื่อที่ท้นเนี่มันจะทำให้เกิดความออวุ่นวายปั่นป่วนได้ถึงขนาดนี้นะคะไม่คิดว่าเขาจะสนใจหนังสือมากขนาดนี้เพราะอาจริงแล้วเนี่ยนะคะการวิพากษ์วิจารณ์กรรมนรและกองทัพเนี่ยมันเข้มข้นมากขึ้นในช่วง10ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ในสภานะคะมีการวิจารณ์มีการเสนอให้ยุบให้เลิกนะคะ มีการพูดว่ากรรนอไปรัดซอรัดอ,อย่างไรนะคะคุณเชบอมรัชึ่งน่าอยู่ที่นี่เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่อภิปรายเกี่ยวกับเรื่องของบทบาทกรรนอรอย่างแบบเข้มข้นมากในสภาแต่ว่าคนเหล่านั้นกลับเอ่ออย่างที่ว่าไม่ได้เจอกรรนอรออกมาแบบเอ่อู้จารทัศนะที่เอ่อทให้หวาดกลัวมากเท่านี้นะคะเหตนั้นนี่ครับอันนี้ก็ข้องแปลกใจเพราะปกติหนังสือวิชาการเนี่ยเป็นสิ่งที่ กองทัพเองหรือชก,การเองไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคะแต่ว่าหลังจากที่ฟังทั้ง3ท่านแล้วเนี่ยนะคะที่อ่านแล้วเห็นไรบ้างเนี่ยคิดว่าแล้วถ้าเจ้าหน้าที่ทหารซึ่งเชื่อว่ามีม,มีมีนั่งอยู่ในห้องนี้เนี่ยนะคะเอาไปรายงานเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าที่อาจจะถูกฟ้องมากยิ่งขึ้นนะคะเมื่อวานนี้ในการประชุมในที่ประชุมของกรรมธิการพัฒนาการเมืองซึ่งมีคุณภริช วชรศสิทธิ์เนี่ยไปประธานก็เชิญตัวแทนของกรมนงกองทัพนะคะเข้ามากันประมาณสิบคนนะคะกเ็เขาก็เสนอความเข็นแล้วช่นก็ชี้แจงไปว่าประเด็นต่างๆที่เขาพูดมาเนี่ยเราไม่เห็นด้วยยังไงบ้างมีอะไรบ้างนะคะก็นี่ว่าเขาก็พูดว่ามีคำมีประโยคหนึ่งนะคะที่โฆษกรรมางบอกว่าเขาไม่คิดว่าหนังสือเล่มนี้เป็นภัยคุกคามแต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะมีหน่วยงานอื่นมาฟอ้องหรือไม่นะคะหลังจากฟังทั้งสามท่านแล้วเนี่ยก็อาจจะ โอกาสที่จะถูกฟ้องเนี่ยอาจจะมีมากขึ้นใาอราจ,จะตัดสินใจฟ้องเร็วขึ้นนะคะก็คือเอาให้จริงแล้วที่อาจารย์กราพินพูดถึงว่าพยายามจะอธิบายเรื่องของว่าคอนเซ็ปต์เรื่องท human security ความมั่นคงมนุษย์เนี่ยจริงๆหัวใจมันสาคัญเลยการพัฒนาความมั่นคงมนุษย์เพื่อให้เราปลอดพ้นจากความกลัวแล้วก็ความหิวโหวยนะคะ freedom from fear and freedom from want สอกอันนี้แยกกันไม่ได้เรื่องการเมืองกับเรื่องเศรษฐกิจเป็นสิ่งที่แยกกันไม่ได้นะคะสิ่งที่เราเห็นก็คือนเนตเป็นคนที่สในใจในาการเมืองมาตั้งแต่เด็กนะคะแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่เป็นนักศึกษาก็เป็นน,น,นักกิจกรรมมีช่วงเวลาไหนไหมคะที่เรารู้สึกว่าสังคมไทยเราอยู่ในสังคมไทยโดยปราศจากความกลัวได้จริง มีคนเตือนหลายครั้งนะคะบ่อยครั้งเวลาที่เราพูดเรื่องกองทัพเรื่องอะไรแต่ทีนี้นนก็รู้สึกว่าคงไม่เป็นไรนะสังคมไทยมันมันผ่านมาไกลแล้วนะคะจนเราไม่ควรจะต้องเจอกับการคุกคามอะไรจากการเขียนหนังสือสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงสัปที่ผ่านมาเช่น,นว่ามันมันามทาให้เราต้องกลับมาถามใหม่นะคะเมราะเกิดเราเราไม่ได้อยู่โดยปราศจากไม่เคยอยู่โดยปราศจากความกลัวจริงๆนะคะ คุณธนาธรนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ mm hmm. เหตุผลสำคัญเลยที่ที่เชิญคุณธนาธรมาเป็นผู้ร่วมวิจารณ์ในสือในวันนี้เนี่ยก็คือที่ฉันอยากรู้ว่าถ้าคนที่เป็นนักการเมืองคนที่พยายามที่จะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนรูปทั้งสถาบันทางการเมืองนะคะกองทัพและทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยถ้าอ่านหนังสือเล่มนี้จะเห็นอะไรใหม่ นะคะคืออยากให้เขาอ่านตัวตรงก็คืออยากให้เขาอ่านด้านหนึ่งเพราะว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรานั่งอยู่ในกรรมธิการวิสามันศึกษาธุรกิจกองทัพอยู่ด้วยเวลาที่ทําเรื่องพวกนี้เนี่ยดิฉันเห็นสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันโยงกับหนังสือที่ตัวเองเขียนแต่ฉันก็ไม่แน่ใจว่าเ,เพื่อนกรรมธิการที่าอยด้วยกันเนี่ยเห็นแค่ไหนอย่างไรวิธีเดียวคือต้องมาคับให้อ่านซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ ตอนตอนที่เสนอไปก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะเราก็ไม่ได้อธิบายมาถือว่าเป็นเป็นหน้าที่ของคนอ่านเองที่เขาจะได้หรือไม่ได้จากงานเขียนของเรานะคะถ้าเราเขียนไม่ดีไม่ชัดเจนเขาไม่เขาเขาเห็นต่างจากเราก็ก็เป็นเรื่องปกตินะคะแล้วก็นี่คิดว่ากฝานจุดคุณธนาธรนี่ยว่าคุณธนาธรเห็นเห็นหนลายๆอย่างที่มันร้อยลัดกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศษษรษฐกิจเรื่องการเมืองแล้วก็ป,ประมาณกองทัพที่เรานั่งอยู่ด้วยกันแล้วเราก็พบว่าการของข้อม,มาณต่างๆนี่มันยากมาก แล้วเราก็ไม่เข้าใจว่าหลายเรื่องกองทัพสามารถอ้างได้อย่างไรว่ามันเป็นเรื่องความมั่นคงภายในเช่นการตั้งโรงงานเภสัชก,กรรมทหารขึ้นมาแล้วเราดูงานยาส่วนใหญ่ไปเป็นยาประเภทแบบยาสมุนไพรอ่ะขมิ้นชันแก้ท้องอืดผงรอยรองเท้าการกลิ่นเหม็นตอนหลังก็ไปทำแชมพูทำลิปบาลอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ตอนหลังก็ขอว่าบประมาณเพิ่มอีก90 0ล้านเพื่อจะไปขยายนะคะนั่นที่เราก็มีองค์การเภสัชก,กรรมอยู่ ยาสมุนไพรจำนวนมากจะไปทําแข่งกับบริษัทเอกชนทําไมอย่างนี้เป็นต้นนะคะหลายเรื่องทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่อง EEC เรื่องยาเรื่องออโรงแรมเรื่องที่ดินเรื่องสนามกอล์ฟสามารถ j u s t ฟ f y ได้ด้วยความมั่นคงหมดนะคะก,ก,ก็ขอบคุณสําหรับสิ่งที่อ่านแล้วก็แสดงความเห็นมาซึ่งโอเคเอ่อ็องก็อยากได้ข้อมูลต่างๆนะคะสิ่งที่คุณธนาธรบ,บอกว่ามันมีเรื่องของ มีตัวอย่างเยอะแยะเลยที่ไปเจอมานะคะอันนี้ก็อาจจะทําเป็นบทย่อยหรือว่าเอาเอามาใส่เพิ่มในหนังสือเมื่อถ้าถ้ามีการรีไวส์เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะสาหรับอาจารยีรยุทธ์นะคะคือสิ่งที่อาจารยีรยุทธ์พูดถือว่าเรื่องนี้เนี่ยหนสือเล่มนี้เนี่ยมันทําให้มันสามารถต่อยอ่อทางทฤษฎีได้ว่าตกลงว่าสิ่งที่สาาถาบันการเมืองทำ,งทำนั้นทาด้วยดมการหรือเรื่องผลประโยชน์กันแน่ ถ้าทําด้วยอุดมการณ์จริงเนี่ยในเวลาที่ประเทศมีมีปัญหาเรื่องงบประมาณเรื่อง g d p เรื่องอะไรเนี่ยงบประมาณม,มันตัดได้ไหมแสดงว่าการพิสูจน์ทฤษฎีอันนี้เนี่ยมันต้องพิสูจน์โดยการปฏิบัติใช่ไหมคะรวมถึงกองทัพเองจะพิสูจน์สิ่งที่เราเขียนเราเชื่อกันนักวิชาการอธิบายหรือตัวหนังสือท่าน,นเองเนี่ยเขีนเนยนวิธีเดียวคุณต้องพิสูจน์พิสูจน์ ด้วยการยินดีที่จะตัดงบประมาณท,มออาที่ไม่จำเป็นออกไปตัดโครงการที่ไม่จําเป็นออกไปโครงการที่คุณทําแล้วไม่มีประสิทธิภาพสู้ให้เอกชนหรือหน่วยงานรัฐอื่นที่มีความเชี่ยวชาญทําวิธีเดียวที่จะพิสูจน์ได้ว่าว่าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่คนเขาเชื่อกันหรือพูดกันนะคะเรื่องอาอจารย์พูดไป้หลายเรื่องมากนะคะอขอขอพูดประเด็นอ,อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของระบบราชการ ปัญหาของรัฐการอาจารย์ให้ตัวเลขมาเกี่ยวกับเรื่องของอาสาสมัครที่เพิ่มมากขึ้นอสม,มอเนี่ยที่ฉันก็พูดไว้ในในในตัวหนังสือนี้ด้วยนะคะประิมาณที่เพิ่มขึ้นเงินชดเชยที่ให้กับอสม,มอรวมถึงมวลชนกลุมม่มอื่นๆเช่อนอาสาอาสาดินแดนอาสาราษาดินแดนไทยอาสาข้ามขัน,นาขขขขชาติหรือว่าโครงการอย่างอพปเงินมันเพิ่มขึ้นมากจํานวนก็เพิ่มขึ้นมากนี่เป็นภาระธรรมสิ ฉันไม่รู้เลยว่า,าหน่วยงานอื่นเพิ่มขึ้นด้วยเช่นอ,อพอมอะไรเงี้ยคือไดียว่าเขาเรียนรู้จากกรรมาในด้านหนึ่งเนี่ยเวลาที่เขาใจว่าหน่วยราชการเหล่านี้เวลาที่เขาไปสร้างอาสาสมัครเพิ่มขึ้นเหล่านี้เนี่ยเขาจะอธิบายว่ามันไม่เป็นภาระทางงบประมาณประจําปีคือเป็นมันไม่ใช่เป็นแบบเออค่าใช้จ่ายที่ถาวรเหมือนการจ้างข้าราชการนะคะและอย่างเงินชเชยของคนพวกนี้เนี่ยมันน้อยกว่าข้าราชการรัฐไม่ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลค่าอะไรประเภทนี้ แต่ว่ามันเพิ่มขึ้นมากแล้วรวดเร็วมากๆแล้วจริงๆแล้วไอ้เช่สมมนสำรับไอ้เชนเนี่คือช่องทางการคอร์รัปชันที่ดีมากเพราะเวลารีคูดคนเนี่ยมันไม่มีการตรวจสอบรีคูดคนเข้ามาได้ยังไงแล้วทํางานจริงหรือไม่มันตรวจสอบยากมากนี่คือภาระสําคัญนะคะแล้วก็เขาฟังแล้วก็ตกใจว่าคือกระทรวงอื่นๆเนี่ยก็เริ่มหาอาสา,าสมัครเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะอันนี้ประเด็นที่เข้าใจว่าเวลาก็กเลยไม่เยอะนะคะที่จะใช้ห้องนี้ ประเด็นที่เชนอยากจะ,จะอธิบายนะคะคือเมื่อวานนี้ก็อธิบายทางตัวแทนของกรรมารไปมากพอสมควรนะคะทางมัติชนทีวีเองก็ไปถ่ายทอดการประชุมเป็นเวลาเกือบสองชั่วโมงไว้เต็มนะคะอยู่ในดิฉันก็เอาไปโพสไว้ในเฟซบุ๊กดิฉันใครสนใจไปดูนั้นได้แต่เข้าใจว่าหลายท่านอาจจะย,ย,ยังไม่ได้ดูฉะนั้นเนี่ยดิฉันขอ,ออขอแสดงความออขอชี้แจงในที่นี้นะคะประเด็นหลักๆท,ท,ที่เมื่อวาน กรมนพูดรวมถึงจริงแล้วเขาเขาพูดมาแล้วก่อนหนะ้าน,นี้ตั้งแต่มีการถแถลงของคุณวินไทยแล้วก็พลเอกนพนันซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือผู้สนุษของออกรมนอนะคะประเด็นใหญ่อันหนึ่งที่เขาพูดคือดิฉันไม่ได้ใช้เอกสารทางราชการซึ่งเดีกก็ประหลาดใจมากเพราะว่าใน Facebook เฟซบุ๊กเทเนก็เอาไปโพสต์ตั้งแต่แรกๆแ,แล้วที่เห็นว่ามันมีเอกสารของทางราชการนี่เยอะมากๆที่ใช้นะคะออขอสไลด์น,นิดนึงนะคะอันนี้ที่ให้ดูเนี่ยนะคะ สีเขียวที่ขึ้นมาเนี่ยมันมันมันอาจจะดูยากแต่เชื่อว่าหลายท่านมีหนังสืออยู่ในมือถ้าเปิดบรรณานุกรมดูซึ่งมีจํานวนทั้งหมด28หน้าเนี่ยนะคะีท่านแบบให้ดูว่าสีเขียวเนี่ยคือเอกสารของกรมนอและกองทัพทกทุกทุกเหล่าทัพรวมถึงเฟซบุ๊กเว็บไซต์ของพวกเขาด้วยนะคะแล้วก็คลิปวิดีโอที่เป็นของกรมนอของกอทัพเองโดยตรงสีเหลืองเนี่ยก็คือเอกสารทางราชการ ของหน่วยงานที่ทำงานร่วมกับกรมนไม่ว่าจะเป็นสมชปปสนะคะหน่วยปราปรามยมเสตติด,ตดกรมป่าไมา้กระทรวงมหาดไทยสีฟ้าเนี่ยคือข่าวนะคะข่าวและคลิปวิดีโอที่ถแถลงโดยเจ้าหน้าที่ของกองทัพและกรมนนะคะแล้วก็รวมถึงข่าวข่าวที่เกี่ยวกับ การเคลื่อนไหวของมวลชนที่กับเราเขาไม่มีส่วนเกี่ยวต้องอีทินแบ่งสีออกมาให้ดูนะคะเออขั้นดูสีเขียวนะคะมันเยอะลงมากอีทินนั่งน้ำเนี่ยมันมันหมดนี่มันเกินร้อยอันอะนะคะมันมากกว่าครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขอเอกสารที่ใช้แล้วเขาบอกว่าอีทินไม่ได้เอกสารของทางราชการแต่แล้วเขาก็ไปพลิกอัพอข่าวอันหนึ่งที่อ้างคุณวิโรจน์นะคะพรรคก้าวไก่หรือโรลษณะอดิศร ฉันบอกว่าขอโทษนะคะคุณวิโรจน์เนี่ยคือข่าวของคุณวิโรจน์มันแค่ชิ้นเดียวขณะที่ข่าวกรรมารอนเนี่ยเยอะมากของกองทัพเยอะมากๆทําไมเราบอกว่าที่ใช้ลำเอียงใช้ข่าวของคุณวิโรจน์ถ้าจะลำเอียงจริงแนละ้วคือต้องบอกว่าจํานวนชิ้นข่าวของกรรมาณรทั้งคลิปทั้งวิดีโอทั้งคลิปทั้งหลายแต่มวลชนของเขาที่มันเยอะกว่าะอีเอีาก็ยืนยันว่าไม่มีเอกสารของทางราชการแล้วก็บอกว่าทําไมไม่ขอเขา ปัญหาคือเราคนที่เคยนั่งทางานอยู่ในกรรมธิการหรือคนที่เคยทําวิจัยเกี่ยวกับหน่วยชการเนี่ยนะคะหน่วยชการทั่พวกพวกไปด้วยก็ไม่คยอยากให้อยู่แล้วยิ่งไม่ได้พูดถึงหน่วยเอกสารกองทัพอย่างนี้ดีไหมคะถ้าอยากให้ดี่ฉันทาอยากเข็นเอกสารทั้งหมดเปิดเอกสารทั้งหมดเลยให้ที่ห็นเข้าไปดูทั้งหมดทั้งสํานักเลขาธิการและสำนักเลขาธิการนะสำนัก,ก,นะนกในคอรมอซึ่งมีเอกสารเยอะมากรวมถึงกองหนอยด้วยกองทัพเองด้วย คนมาให้หมดเลยอย่าเลือกเพราะท่านไม่แน่ใจว่าท่านจะเลือกอะไรไม่ได้ฉันส่วนใหญ่เวลาขอเอกสารราชการไปเนี่ยคนที่เคยทํางานเกี่ยวกับราชการก็จะรู้ว่าไอ้ที่ได้มาไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แต่ข้อสาคัญคือที่ท่านหาได้จากเว็บทั้งหลายแหละเพราะอะไรเพราะงานเหล่านี้เนี่ยนะคะที่ท่านทำเนี่ยมันเป็นเรื่องกิจการพลเรือนเป็น,เป,นเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับประชาชนทั่วไปที่กรมนอนและกองทัพเข้าไปเกี่ยวข้องได้เยอะมากๆอกนี่คิดว่านับตั้งแต่หลัง,ลงรัฐประหารปี57เเป็นต้นมาเนี่ย กองทัพเองมีความมั่นใจแนมหน้าของตัวเองมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองจึงไม่ได้เป็นความรับท่านทําอะไรท่านก็โหลดขึ้นหมดเลยนะคะมวลชนจัดตั้งที่ที่ท่านไปจัดตั้งก็ท้าสร้างเฟซบุ๊กขึ้นมาเอาคลิปโหลดขึ้นมาไม่กระทาคลิปการประชุมของกร,รมนอของกลุ่มบิ๊กไบต์อะไรย่างเงี้ยก็เอาขึ้นก็ทําให้เราเห็นเห็นว่าเขาเขาคุยเรื่องอะไรกันอย่างนี้เป็นตน้นนะคะ เรื่องจริยธรรมเขาบอกว่าที่ฉันไม่มีจริยธรรมทางวิชาการนะคะที่ฉันอยากจะบอกว่าจริยธรรมทางวิชาการเนี่ยคือถ้าท่านพบว่าที่ฉันบิดเบือนข้อความอะไรหรือตั้งใจที่ไม่พูดถึงอะไรนะคะหรือว่าไปแปลงเอกสารมันว่าอย่างลวเอกสารมันบอกว่าขาวเลยฉันบอกว่าดําอันนี้ถือว่าเป็นการตั้งใจบิดเบือนนะคะแต่เขาก็ไม่ได้บอกว่า่ฉันบิดเบือนตรงไหนอย่างไรถพาเจริซึมเป็นปัญหาใหญ่จริยธรรมถ้าพบว่าดีฉันไปปลอมแปลงเอกสารของใครมาหรือว่าไปไปลอกงานของใครมาโดยไม่อ้างอิง อันนี้ในทางวิชาการทั้งของไทยมาอะไรของไทยแล้วก็ของออนานาชาติอันนี้ถือว่าผิดจริยธรรมนะคะแล้วก็บอกว่าดิฉันเนี่ยควรจะต้องถามนะคะถา,ออถามเออถามพวกก่อนว่าการตีความเป็นยังไงอะไรเนี้ยนะคะคือดิฉันไม่รู้ว่าใช้เกณฑ์อะไรมาเราไม่จําเป็นต้องเห็นด้วยกับหน่วยงานที่เราศึกษาถ้าเราเห็นด้วยงานของเราในที่สุดแล้วมันกลายเป็นงาน โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้กลุ่มหน่วยงานนะหรือเป็นงานพระพกรได้เท่านัน้นนักวิชาการมีสิทธิ์ที่จะตีความแตกต่างจากหน่วยงานที่เราศึกษานะคะและนี่คือคุณค่าของของ,ของความรู้ของงานวิจัยใน,ในระในระดับหมหาวิทยาลัยเรื่องสมมชเรื่องกรรมณรนะคะเมื่อวานก็ก็ตัวแทนของสมมชก็ออกมาอธิบายเองนะคะที่ฉันถามว่าโครงการต่างๆหลาวไหแหล่งกรรมนณรที่ทามาเนี่ยสมมช,ม,ชมีส่วนเกี่ยวข้องรับรู้หรือไม่ต้องอนุมัติหรือไม่เขาบอกไม่มี เขาไม่รู้เขาไม่เกี่ยวข้องกรพรนอมีมีอิสระในการที่จะทําโครงการเหล่านั้นได้เองนะคะเรื่องอนะคะเรื่องกรบรมนเป็นหน่วยงานกองทัพมากกว่าที่จะเป็นหน่วยงานพเลเรือนนะคะที่เ่นพูดชัดเจนนในหนังสือแม้ว่าจะสังกัดสํานักนาย,ยกรัฐมนตรีแต่ถ้าเราไปดูเจ้าหน้าที่รัฐที่นั่งอยู่นะคะ ในสำนักงานต่างๆกองต่างๆที่ตั้งขึ้นมานะล้วนแต่เป็นทหารทั้งสิ้นแม้กระทั่งในยุคที่เป็นรัฐบาลจากพลเรือนมีแต่เพียงนายรัฐมนตรีเท่านั้นที่เป็นพลเรือนตำแหน่งอื่นๆที่สำคัญบังคับบัญชาล้วนแต่เป็นทหารจากกองทบกทั้งนั้นนายรัฐมนตรีเองดิฉันก็เชื่อว่าทั้งคุณเสษฐาแล้วก็คุณแพทองทานเองทุกวันนี้ก็ยังไม่ร around, ู้เลยว่ากรรมาณร์อะไรนะคะ เมื่อวานนี้นะคะทางโฆษกกรมบนอพลตรีวินไทยก็ยอมรับเองว่าในการที่ท่านออกมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะคะเรื่องที่ว่าจะแบนจะอะไรหนังสือเนี่ยนะคะขอความคุอนาอย่าขายเผยแพร่เป็นการตกลงร่วมกันของหน่วยงานกรมบนอโดยมีรองผู้ในการกรมบนอเป็นผู้เซ็นอนุมัติซึ่งก็คือผู้บัญชาการทหารบกเขาไม่ได้เอ่ยถึงนายกแพทองทานว่าเป็นผู้อนุมัติ นะคะนี้ก็เชื่ออย่างนั้นจริงๆว่าว่าท่านนายกแห่งฐานไม่ได้รับรู้เรื่องนี้แต่มาวันนี้ไม่รับรู้ไม่ได้แล้วมาวันนี้ท่านในฐานะที่เป็นผู้วยการกรมนธรนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ที่รับผิดชอบมีอำนาจสูงสุดของกรมนธรจะปล่อยให้สิ่งเหล่านี้ดําเนินต่อไปโดยไม่ทําอะไรงั้นหรือไม่แสดงความคิดเห็นอะไรเลยอย่างนั้นหรือนะคะการที่มีทหารนั่งอยู่ในโต๊ะต่างๆ นะะหน่วยต่างๆของขรมนอที่จะเป็นผู้กําหนดนโยบายกําหนดทุชศาสตร์กําหนดแผนต่างๆขรมนอมันส่งผลให้แผนงานทั้งหลายแหล่ที่ออกมาการกําหนดว่าอะไรเป็นความมั่นคงของชาติอะไรและใครเป็นภยัยคุกคามของชาติมันก็จะเป็นวิธีคิดแบบทหารนะคะจะไม่ไม่พยายามที่จะเข้าใจคนที่มีความคิดแตกต่างจากคุณว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดได้เกิดขึ้นได้ในสังคมประชาธิปไตยเป็นเรื่องปกติวิธีการที่จัดการ ก็ต้องด้วยการพยายามที่จะอธิบายพูดคุยแลกเปลี่ยนหรือพยายามที่จะทําความเข้าใจคนกลุ่อื่นที่มีความคิดต่างจัวเองไม่ใช่ด้วยการไปฟ้องร้องกล่าวโทษแจ้งความนะคะหรือออกมาพูดอย่างที่ที่เป็นอยู่คือที่ฉันบอกว่าที่ฉันยินดีที่จะรับการอธิบายนะคะการโต้แย้งอย่างเป็นเหตุผลในทางวิชาการนะคะแต่ที่ก็ไม่รู้เมื่อวานที่อธิบายไปแล้วเนี่ยเขาเขาเขาเข้าใจแค่ไหนรับแค่ไหน ขณะเดียวกันเวลาที่ท่านอธิบายไปแล้วเนี่ยต้องระวังท่าทีที่ใช้ด้วยเพราะกองทัพไม่ใช่ปะเจกชนธรรมดาที่เวลาคุยกันแล้วเรารู้สึกว่าเราเท่าเทียมกันมันไม่มีใครเมียมหน้าเหนือเราไม่ใช่คนที่เรา,าคุยด้วยแล้วเราไม่รู้สึกประหวั่นพันพึงอนะ่ะคุณมีกองทัพทั้งกองทัพแถมคุณออกมาพูดในฐานะหน่วยงานกนรามานรด้วยคุณไม่ได้พูดพลตรีวินไทยไม่ได้พูดในฐานะ ัจเจกชนไม่ได้ในฐานะส่วนตัวแต่ท่านพูดในฐานะหน่วยงานนะคะใาเดียวกันไม่ได้พูดครั้งเดียวท่านก็ไปออกช่องรายการแบบเอ่อท็อปนิวส์กันอะไรประเภทนี้นะคะคืออะไรประเภทนี้เนี่ยถามว่าทําให้ดิฉันกังวลไหมกังวลแน่นอนค่ะกังวลแน่นอนเพราะว่าต่อให้ท่านไม่ฟ้องเองเราก็ไม่รู้ว่าไอการพูดแบบนี้ในี่นสุดแล้วมันจะไปช่วยอะไน,เ,น,นเอ่อไปปลุกปั่น ทำให้มวลชนที่นิยมทาหารไปฟ้องแทนหรือไม่ซึ่งนี้มันกลายเป็นแพทเทิร์นที่ที่เกิดขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมาหน่วยราัการไม่ฟ้องเองแต่มีคนกลุ่มอื่นซึ่งใครก็ไม่รู้ไปฟ้องล่าสุดก็คือกรณีพี่สุชาติสวัสดีที่สุกฟ้องเพราะว่าไปแชร์คลิปอันหนงเอออ่อ,อ,อ u r l อันหนึ่งของประชาไทย ถูกฟอ้องด้วยมาตรา116ยุแยงปุกปานที่ทำให้เกิดความแตกแยกภายในประเทศแถมการแกล้งไปฟอ้องคือภาคใต้ซึ่งก่อความความลำบากให้กับพี่สุชาติอย่างมากซึ่งแกก็อายุมากแล้วสุขภาพก็ไม่ดีนะคะหรือว่าเพื่อนนักวิชาการที่ทำเรื่องสงยยายจยฉยนแทนภาคใต้นักการเมืองสายจยที่ภาคใต้เองในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็เจอกับการฟอร้องร้องแบบนี้ทั้งโดยหน่วยงานกนรรมาอเอง แล้วจากคนอื่นๆเองด้วยเพราะว่าแบบนี้มันก่อให้เกิดความหวาดกลัวขึ้นหลังสุดยังมีกรณีที่พยามยที่จะปัดเรื่องนี้ให้เข้ากับมาตราหนึ่งสองด้วยเนี่ยค่ะเราเห็นนะคะไม่ใช่ไม่เห็นฉันเห็นไหมไม่ใช่ไม่เห็นฉันอยากจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยตอนเป็นภาษาอังกฤษตอนที่ได้รางวัลจากจุฬาจุฬาก็ตั้งผู้ทรงคุณวุฒิขึ้นมาอ่านสามท่านเป็นของจุฬาไม่ได้เป็นของคณะรัฐศาสตร์ด้วยฉันไม่รู้ว่าถ้าผู้ทรงคุณวุฒิที่อ่านงานนี้คือใครถ้า ไม่เคยมีประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาเรื่องหนึ่งหนึ่งสองตอนที่เป็นปาภาษาไทยจะบอกภาษาไทยเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากเงินทุนวิจัยของคณะรัฐศาสตร์เพื่อทําให้หนังสือออกมาเป็นปาภาษาไทยก็ตั้งผู้ส่งคน,นวุธอีกสามคนเพื่อมาอ่านก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้นะคะกองทัพโดยพลตรีวินไทยแล้วก็พลเอกนพนานที่ออกมาพูดก็ไม่มีใครพูดเรื่องนี้แต่นายเฟซบุ๊กของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งพยานที่โยงเรื่องนี้เข้ากับเรื่อง,นองหนึ่งหนึ่งสอง นี่คือว่าน,นี่เป็นความความเลวร้ายมากๆของการพยายามสร้างความกลัวและพยายามที่จะทําร้ายกันนะคะด้วยด้วยมาตรการแบบนี้ภาวะแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเกินสิปีแล้วแล้วมีเองมีความพยายามที่จะทําแบบนี้อยู่ต่อไปเพราะวานประเด็นหนึ่งที่ท่านพูดกับทางฝ่ายทหารก็คือว่า คุณกลัวอะไรกับหนังสือที่พิมพ์ได้อย่างมากก็2,000เล่มคือหนังสือพิมพ์หนังสือของเราเนี่ยของน้อวิชาการเ่ยนะคะขายหมด2,000เล่มนี่เราดีใจมากละโอ้ประสบความสําเร็จยิ่งใหญ่เล่มหนึ่งตีเว่าอ่าน5คนซึ่งปกติไม่ถึงนะส่วนคน <c oughs> พวกเราส่วนใหญ่ก็หัวหนังสือใช่ไหมคะสมมติอ่านตีให้แบบเฟ้อๆเลยนะคะขาย2,000เล่มหมดมีคนอ่าน10คนต่อเล่ม นะคะสองหมื่นคนทั่วประเทศเทียบกันไม่ได้เลยกับมวลชนที่ผ่านการอบรมของกรมนณรสิบปีที่ผ่านมาดิฉันว่าตัวเลขเหยียบล้านนะคะเทียบก็ไม่ได้เลยกับกลไกสื่อของกองทัพที่มีอยู่วิทยุโทรทัศน์กับ Facebook กับเว็บไซต์ของกรมาน,นะคะท่านไปดูคุณใส่เข้าไปกรมนจังหวัดอะไรก็ได้ พราะกรมนกรมีสาขาอยู่ทุกจังหวัดทุกทั้งเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเขาก็จะมีเฟซบุ๊กของเขายังมีเฟซบุ๊กของมวลชนของเขาอีกสารพัดกลุ่มยังมีกรมนธรส่วนกลางยังมีเฟซบุ๊กของกองทัพอีกทุกเหล่าทัพเฟซบุ๊กกองทัพเองก็ยังมีย่อยลงไปอีกนะคะเช่นกิจการพลเรือนของกองทัพนั้นทัพกองทัพนี้เต็ไมไปหมดคุณกลัวอะไรกับหนังสือวิชาการที่คนอ่านเพียงนิดเดียว มันจะไม่มีแบบนี้เลยเหตุการณ์ันนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าคุณไม่ออกมาพูดไม่มาทําอะไรน,นะคะก็ความกลัวเขาอาจจะเกิดจากสิ่งที่หลายๆท่านพูดในวันนี้ก็ได้ที่มันช่วยทําให้เหนังสือเนี่ยมันทําให้เห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อนเนื่องมาหลายปีแล้วไม่มีใครแตะต้องอํานาจของท่านดันั้นอาจจะไปแตะกล่องดวงใจของท่านโดยไม่ตั้งใจนะคะดังนันอยากจะบอกว่านะคะ ถึงแม้ว่าท่านบอกว่าในสื่อของีิฉันไม่ใช่เป็นภัยคุกคามนะคะงั้นก็ไม่รู้ว่าท่านจะไปฟ้องร้องอะไรหรือไม่แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่แค่ตัวดิฉันไม่ได้แค่ตัวในสื่อเล่มนี้อย่างเดียวแต่มันเกิดขึ้นกับเสรีภาพในหมหาทยาลัยซึ่งมันแย่ลงเรื่อยๆแล้วมันแย่มานานแล้วมากกว่าสิบป,ปีแล้วมันกระทบกับทุกคนมันทําให้พื้นที่องการวิจัยมันชัดเจนมากขึ้นว่าณนะวันนี้ ใครที่จะทำวิจัยเรื่องกองทัพต้องถามตัวเองให้มากขึ้นว่าจะเสี่ยงดีไหมมันชัดเจนว่าพื้นที่การทำวิจัยเรื่องทหารมันเป็นพื้นที่ห่วงห้ามนะคะถ้าอยากทำวิจัย you are at your own risk เสี่ยงกันตัวเองอยากทำไหมเราพอใจที่อยู่กับสังคมแบบนี้นะ,ค,ะความกลัวมันคืบคานเข้ามาในหมาเทยาัยสังคมที่เสรีภาพทางวิชาการมันถูกลดถอนคือปกติสังคม เสรีภาพทางวิชการเนี่ยมันมันควรจะแปลเหมือนกับลาสฟอนเคียที่มันจะถูกคุกคามอ่ะส่วนใหญ่คนทั่วไปคนปกติทั่วไปจะถูกคุกคามก่อนแต่นี่มันคืบคลานเข้ามามาหาชื่ออะไรอย่างชัดเจนมากๆเราจะปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นต่อไปซึ่งเห็นว่ามันเป็นเรื่องน่าเศร้านะคะคือคือ,ค,อคือที่เห็นขายหนังสือดีไม่ใช่ว่าดีใจนะจริงๆเราเห็นไม่ต้องการตามาหรือเรื่องแบบนี้เลยนี่อยากขายหนังสือปกติหายก็ปกตินะคะนักศึกษาอยากคุย มาชวนคุยนั่งคุยกันกลุ่มเล็กๆอะไรพวกนี้ดิฉันพอใจแล้วนะคะเอออีประเด็นหนึ่งที่อยากพูดก็คือกรณีศาลจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะคุณธนาทรพูดถึงอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่อยากฝากไว้คืออ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ยนะคะที่เชื่อว่าหลายท่านอาจจะรู้สึกแบบเห็นอะไรมากยิ่งขึ้นหรืออาจจะรู้สึกตื่นเต้นกับมันแต่ดิฉันเชื่อว่าถ้ามีคนทํางานเกี่ยวกับบทบาทของกรอยศาลภาคใต้เนี่ยอาจจะต้องร้องว้าวกันแบบเยอะมากๆ นะคะนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่อยากจะฝากไว้สำหรับในวิจัยรู้ใหม่ถ้าท่านกล้าที่จะเสี่ยง at your risk ขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์พวงทองมากนะครับก็เสรีภาพทางวิชาการเป็นสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็เสรีภาพของประชาชนทั่วไปด้วยเป็นสิ่งสำคัญนะครับปีนี้2 5 67แล้วนะครับ เราไม่ได้อยู่ภายใต้รัฐบาลคณะรัฐประหารแล้วนะครับกองทัพอและกรมนอท่านอาจจะยังเข้าใจผิดอยู่หรือไม่นะครับฉะนั้นนะครับอ,อยากจะนะครับให้ทุกท่านช่วยให้กำลังใจอาจารย์พงทองผ่านอันนี้นะครับคือว่าถ้าท่านเห็นด้วยว่านะครับ นักวิชาการควรมีเสรีภาพในการคิดเขียนนะครับงานนะครับและถ้าหน่วยงานราชการใดก็ตามนะครับไม่ใช่เพียงแค่กรมนแต่หน่วยงานอื่นไม่เห็นด้วยก็มีสิทธิ์ไม่เห็นด้วย,ก,วยก็ชี้แจงแลกเปลี่ยนกันนะครับนี่เป็นวิธีที่สังคมอรารยะทํากันใช่ไหมครับไม่มีหนังสือวิชาการเล่มไหนเปอร์เฟกหรอกครับนะักวิชาการเองก็ไม่ได้เห็นด้วยกันทุกประเด็นในสิ่งที่นักวิชาการคนหนึ่งเขียนนะครับแต่เราก็แลกเปลี่ยนกันนะครับ ถ้าท่านเห็นด้วยว่ากองทัพไม่ควรมีความพยายามที่จะคุกคามนักวิชาการหรือพยายามที่จะแบนหนังสือเล่มนี้หรือหาทางฟ้องร้องหนังสือเล่มนี้ช่วยกันปลอบมือให้กลังชัยดันของเขา